ดูธรรมในธรรมนะอันนี้เหมาะสำหรับวิปัสสนาญาณิกที่มีปัญญากล้าเห็นไหมโยมวันนี้จะ ปัญญาเยอะหน่อยปัญญากล้า โดยเฉพาะว่านิวรณ์เนี่ยมันเป็นธรรมะนะโยมไม่ใช่สิ่งที่ จะต้องไปทุบทำลายแต่เขามีเอาไว้เอามาทำงานวิจัยเอามาเรียนรู้ อย่างข้อที่หนึ่งเห็นไหมโยม เนี่ยกามฉันทะมีหรือไม่ก็รู้ ข้อที่สองนะอันนี้มีก็รู้นะไม่มีก็รู้นะ หรือกามฉันทะถ้ามันจะมีมันจะเกิดจากอะไรก็รู้ใช่ไหม เกิดจากอะไร หรือถ้ามีแล้วมันจะละได้เพราะอะไร ละแล้วมันจะไม่กลับมาเกิดอีกเพราะอะไรโยมเห็นไหม มันละเอียดมากเห็นไหมโยมแต่ที่โยมดูตามกระบวนการนี้แล้วที่หลวงพ่อบอกเนี่ย ไอ้จิตที่มันมีราคะเนี่ยมันจะพัฒนาเป็นกามฉันทะไงเพราะว่ามันหมักหมมเอาไว้มากขึ้นมันก็จะมีแต่ความพอใจส่วนไอ้จิตที่มันมีโทสะจากทุกขณามันจะพัฒนาเป็นพยาบาทนิวรณ์เห็นไหมโยมเนี่ยมันกระบวนการมันมาอย่างนี้ นี่อันนี้วิธีละ เขาก็พัฒนาเห็นว่าถ้ามันมีเขาจะละได้ยังไงมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากไอ้ตัวราคะก็พิจารณาร่างกายใหม่อีกทีหนึ่งมันเป็นอสุภะใช่ไหมโยมอสุภะอสุภะมันเป็นธาตุจะไปมีราคะอะไรกับมันไอ้มีฉันทะกามฉันทะมันก็ดับสิโยมเป็นภาพไหมเขาไม่ได้ดูซื่อบื้อนะเห็นว่ามันละเอียดกว่าเยอะเลยโยมเนี่ยจะถึงพยาบาทนะ พยาบาทมันก็เกิดจากไอ้ตัวทุกข์เนี่ยละโยม ทุกข์แล้วก็เลยไปมีโทสะอันนี้โยมกลางไปดูแล้วมันพยาบาทเลยเสียงมันก็ดับไปแล้วคิดว่าเขาแกล้งเราเขารังแกไม่ได้มีตัวตนใครหรอกโยม มันมีแต่เสียงที่ดับไปในเวทนานี่ก็เหมือนกันนะพระเจ้าไม่ใช่สัตว์เสวยเวทนามีแต่เวทนาจะไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์นะพูดถึงทุกหัวข้อมันจะเหมือนกันหมดอยู่คือมันไม่มีคนสัตว์อยู่นี่มันเป็นแต่ element มันเป็นแต่ธาตุ นี่เขาดูธรรมในธรรมพยาบาทใช่ไหมโยม เกิดขึ้นจากอะไรก็รู้ ไม่มีก็รู้ละได้เพราะอะไรก็รู้ละแล้วจะไม่กลับอะไรเพราะรู้ใช่ไหมโยมนี่เขาแก้ด้วยเมตตาถ้าโดยส่วนใหญ่นะ ไอ้ตัว ถีนะ อันนี้เขาเรียกป่วยทางจิต มิทะอันนี้เขาเรียกป่วยทางเจตสิกใช่ไหมป่วยทางเจตสิกยังก็จะว่ามันก็จะมีจิตและอาการที่เกิดกับจิตกับพวกเวทนาสัญญาสังขารนี่เป็นเจตสิกเป็นอาการที่เกิดร่วมกับจิตอย่างนี้ซึ่งเวลาที่โยมไปสัมผัสอะไรไปเห็นอะไรเนี่ย ตากระทบรูปอย่างนี้ นี่พ่อเล่าข้ามไปถึงในตัว หมวดอายตนะหกเลยแล้วกันนะมันจะคล้ายกันนะ คืออายตนะหกเนี่ยทำให้เกิดสังโยชน์ได้อย่างไรอย่างเช่นตากระทบรูปมันทำให้เกิดจักขุวิญญาณ จักขุสัมผัสทำให้เกิดเวทนานี่ที่โยมไม่รู้จัก ที่หลวงพ่อบอกเนี่ยมันไม่สมหวัง มันไปอิจฉาเขาอย่างนี้มันจะป่วยทางจิตแล้วมันก็ป่วยทางเจตสิกก็เรียกว่าอาการที่มันป่วยจากไอ้เวทนาความจำผิดความคิดผิดมันจะตามมาด้วยก็เรียกวิปลาสกันนะเดี๋ยวพวกนี้พระจะช่วยโยมให้เข้าใจอย่างนี้ นี่เขาก็แก้ด้วยการที่ ทำโยนิโสอะไรเป็นเหตุเป็นผลเขาเรียกว่าแก้ด้วยโยนิโสมันส่วนใหญ่จะแก้ด้วยโยนิโสอะไรมันเป็นเหตุเป็นผลที่จะไป หดหู่ซึมเศร้าหรือไม่สมหวังเพราะเวทนามันไม่ใช่ตัวตนก็จึงต้องมาดูตัวเวทนาเป็นตัวหลัก ส่วนไอ้นี่ก็มีสองตัวโยม อุทธัจจะ กับกุกุจจะเห็นไหม ฟุ้งซ่าน ในอดีตแล้วก็กังวลถึงผลในอนาคตเนี่ยเขาเรียกฟุ้งซ่านถึงสิ่งที่ทำไปแล้วแล้วกังวลถึงผลที่จะมาในอนาคตไอ้ตัวที่โยมระวังไว้อย่างนี้ตัวนี้มันจะไม่เกิดขึ้นไอ้ตัวฟุ้งซ่านกับตัวกังวลมันจะไม่เกิดขึ้น เขาก็มีตัวแก้นะที่หลวงพ่อบอกเขาก็มีตัวแก้ตัวอย่างเขาจะแก้ด้วยโยนิโสอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลส่วนไอ้ตัวนี้ วิกิจฉา วิกิจฉานี่เขาแก้ได้ด้วยโสดาบันนะเพราะโสดาบันเขาหายสงสัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไงถึงนิวรณ์ห้าเนี่ย ที่ว่ามีหรือไม่ก็รู้ไม่มีก็รู้เกิดจากอะไรก็รู้ มีแล้วละได้เพราะอะไรก็รู้ละแล้วจะไม่กลับมาเกิดอีกเพราะอะไรก็รู้นั้นเวลาพวกนี้โยมจะต้องดูเพราะว่านิวรณ์ห้ามันสำคัญมากตรงนี้มันทำให้ปัญญาไม่มีกำลัง โยมจะเข้าสมาธิไม่ได้ถ้าโยมมีนิวรณ์ห้าเห็นไหมนั้นไอ้หมวดดูธรรมมันก็เลยลึกหน่อยแต่เขาดูแบบงานวิจัยโยมไม่เห็นแล้วเขามาวิจัยเนี่ยตัวสัมปชัญญะเนี่ย เขาชื่อว่าธรรมวิจยะมีชื่อหนึ่งนะ มันเป็นงานวิจัย คือก็มาวิจัยเรื่องเป็นวิปัสสนามันมีความลึกไม่เท่ากัน โดยเฉพาะว่าผู้เจ้าท่านสอนสติปัฏฐานสี่เนี่ยเขาเรียกว่า ท่านสอนโลกิยะกับโลกุตระอยู่ด้วยกัน เพราะถ้าไม่สามารถจะแยกภาษาเป็นโลกุตระทั้งหมดออกมาได้มันแยกไม่ได้เพราะถ้าไม่พูดภาษามนุษย์มันจะสอนไม่ได้นะโยมแต่ถ้าโยมเห็นโลกุตระเห็นมันไม่มีคนมันไม่มีสัตว์มันเป็นธรรมที่เกิดขึ้นธรรมที่ดับไปที่อยู่ในนิวรณ์ห้านะ